สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของพี่ไหมไทย พี่จอมยุทธของทุกท่านนะครับผมนะครับ ล่าสุดนะครับ ลาวก็โพสต์แบบซี้ครับ ทำให้ FC ทั่วประเทศนี่ขำกันเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ ลาวโพสต์หยังติ เป็นหยังค่อยขำกันทั่วประเทศติ ลาวโพสต์ว่า บักรูปหล่อที่กล้ามเป็นมัด มันมีหัวเข็มขัดคือกูบ่ ซั้นนะพี่น้องนะครับ จากนั้นก็มี FC เข้ามากดขำเยอะแยะมากมายนะครับ พี่น้องนะครับ ลาวก็โพสต์ฮาอีหลีครับ ท่านนี้ก็บอกว่าอยากได้หัวเข็มขัดเจ้าเนาะ ซั้นว่าพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสะออนแนวอ้างเนาะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเลื่อมใสครับอ้ายไหมนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่ารับทราบครับท่านจอมยุทธนะครับ แล้วก็กดหัวเราะกันเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งครับ ลาวก็โพสต์แบบซี้ครับ โพสต์ว่าหัดนอนเร็วๆ แหน่เด้อ สุขภาพมันเสีย คือสันดานแล้วฮู้บ่ ซั้นพี่น้องนะครับ แล้วคนก็ฮากันทั้งประเทศอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เพราะลาวโพสต์แบบซี้นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า ข้อยกำลังกินข้าวอยู่เกือบพุง ซั้นว่าพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เนาะ ซั้นว่า อีกคนหนึ่งก็บอกว่ากำลังเข้านอนแต่อยากจัดอีกจักป๋องครับ ซั้นว่านะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอ้ายก็หล่อเนาะนะครับ แล้วก็กดหัวเราะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเจ้าก็ดายเนาะ เว้าคือคักโพด ซั้นว่า อีกคนหนึ่งบอกว่า มื้อนี้เจ้าโพสต์เป็น 10 ข้อยก็กดขำเป็น 10 เลย โอ้ อารมณ์ดีคักเนาะเจ้า ซั้นว่าพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า อ้ายอันนี้แหม ซั้นว่า อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า พ่อก็เว้าคักโพดนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ฝันดีเด้อซั้นพ่อใหญ่ไหมนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า อันนี้ได้จ้า เลิศนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ อ้ายไหมนี่เพิ่นก็โพสต์ฮาตามสเต็ปจอมยุทธของลาวนะครับ พี่น้องนะครับ ผู้ใดติดตามลาวนี่ฮาตลอดครับ ลาวสิหาหยังขำๆ หาหยังมาเว้าให้ FC ของลาวนี่ขำตลอดเลยครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใด ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ มื้อนี้หนุ่มอ๋องเอาข่าวสารอ้ายไหมหัวใจศิลป์มาฝากครับพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวสิมาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ